อืมเอา สวัสดีเด็ก
สวัสดีครับ
ๆเด็กๆจะไปไหนครับ
ไปเบิ่งดอกดานวลครับ
ดอกอะไรนะ
ดอกดานวล
หญ้า
ย่านางนวลครับ
หญ้านางนวล มันอยู่ทางไหนล่ะ
หายากครับ
เหรออ๋อวันนี้ก็ เป็นวันลูกเสือครับก็จะพาเออไปนู่นไปนู่นไปหายายคนนู้น วันนี้เราจะไปสำรวจพื้นที่
ใช่ ใช่หมวกคล้ายๆยายกูเลย
นู่น เออไป เราจะไปดู
ไม่ใช่เหรอ
ว่าคุณยายนั้น
ไม่ใช่แม่นบอกแม่น
ได้หญ้าอะไรครับหญ้านางนวลไหม
มันไม่ยาตุ่มตามเฮ้ยมันไม่ยาตุ่มยามันยาตุ่มตามเออ
นี่นี่ ไปชมครับ
เห็นคนที่ไหนเลยคนเยอะมากเลย
เอาละเราได้ที่แรกแล้วนะครับเราจะแวะทางนู้นเนาะ
ต้นนั้นก็เอสโซ
เออเอา หญ้านางนวลเป็นยังไงไปดูกันมันอยู่แถวไหน
ผมจะบอก
ไปติดตามชมกัน
นั่นน่ะยี่ดีน่ะ
นะ
ผมจะบอกว่ามันอยู่
ได้ยินข่าวว่ากิโลละเท่าไหร่นะ กิโลละสี่ร้อยบาทนะครับถ้าตากแห้งแล้วเอาเลี้ยวไปเลย
เนี่ยคนนี้แล้วล่ะ
เอาเลี้ยวไป นี่เลย พาเด็กๆนะครับมา สำรวจ
ใช่แล้วครับครับ
โอ้
ยังวะ
เอาหาเลย
แค่นี้ก็มี
อืมอืมมีหมดอะ ก็ก็มุ่งหน้าไปทางนู้นมุ่งหน้าไปทางนู้น
โอ้ยหอยลวง
เออ มันเล็กมากนะ นี่ไหม
ไหนครับไม่ใช่ครับไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ครับ นี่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 
ไหน
นี่นี่
ใช่เหรอ
ใช่ยายผมก็เก็บแบบนี้
เออเก็บเก็บเอาเริ่มแล้วเริ่มหาเจอแล้วเอาใส่ถุงครับใส่ถุง อ่าใครหาเจออ่ะ
แบบนี้
ไปแล้วครับได้แล้ว
หาเป็นแถว
ไหน เอาคือหาพ่อวะ เอาพอดตามเอาพอดดีกว่าไปพอดตามหน้าดีกว่า เออพอดหาเจอเว้ย
นี่เด้เต็มอยู่นี่
ใช่นี่
อืมตัวนี้นี่
นี่ไง
เด็ดเต็มไปป้ายมันยังสีเด้อฟิล์ม
เออเด็ดเด็ดเอา
ไปไปกับหูแล้วกูก็เคยไปเก็บอยู่ละ
เออซอยกันซอยกันซอยกัน นี่ซอยกัน
เออเออ นี่
เจอแล้วครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวกินยาขอบปุ่น
อ้าวเป็นอย่างนี้นะครับหญ้า นางนวลครับ เอามันขึ้นเยอะเนาะเด็ดเอาเด้อ
ต้นใหญ่แห้งนี่
เออเออ นี่ไง
พอแล้ว
ไป
เขาบอกส่วนนั้นได้ฟิว
มาไม่เอา
บอกว่านี่นี่นี่
ว่ามัน
มันบ่มีดอก
อืมอืม
มันบ่เป็นดอกเงา
ไปครับไปไปอีกโอ้ เอาพอตาดีเว้ยนี่
มึงนี่ก็ตาที่กูกู
เออตาดี ไอ้พวกนั้นไปพระท่านโทษได้ยังอยู่นั่น เออไปเรื่อยๆไปเรื่อย อ่าเริ่มแล้วครับเริ่มแล้ว โอ้กว่าจะได้หนึ่งกิโลนี่ไม่ธรรมดาเลย อืม
นี่นี่ไงขู่แม่นวะ
นี่นี่ใช่ไหมนี่
นี่นี่เออเออเฟี้ยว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 
เอานี่นี่นี่
เฟี้ยว
มันแก่บ่แก่เอาบ่เออเอา
นี่นี่นี่
เออนั่น เออกาฟิวคือเก่งเลยวะ
ไป
ไป เออหายเป็นแถวไปเลย
นี่เด้ นี่คู่กระเบียบ
ใส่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  โอ้เกือบเหยียบเออ ห่วยกูพอท่านพ่อพ่อโตอยู่เว้ย
ใหญ่ผมมาหาใหญ่
นี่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 มันมา นี่นี่
เออนี่นี่ส่วนหน่อยตัวนี้นี่
มันต้นน้อยก็เอา นี่นี่
บ่แม่น
นี่นี่นี่
นี่น่าบ่ค่อย
ไปไป
ไปตรง
หาไปเรื่อยหาไปเรื่อยไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบมันเจอแล้วนี่แถวนี้แหละ อยู่แถวนี้แหละ
หลายจะได้กู
เออลายลายลาย นั่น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 
ว้าย
โอ้ต้นใหญ่เลยอย่าเพิ่งเน็ตอย่าเพิ่งเน็ตเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปกัน เอาเอาเก็บโอ้ย อุ้ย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 
ไปลงตาดิเก็บเก็บเก็บ
อุ้ย
เอามาทางหลากเลยล่ะ
เออไปทางล่างเลยว่ะ
หือ เอามึงเด็ดเป็นมัน
โอ้ย่านางนวลครับพี่น้องครับ
ไปไปกระเด็ดเป็นละมึงอย่าบอก
เอออย่าเบาหลายที ใส่กันใส่กันเนี่ยตีกัน
มึงอย่าเป็นหัวหน้าร้ายซะ
เออให้เขาเป็นหัวหน้าเอ้าสิพัดกัน พัดกันเป็นหัวหน้าให้พัดเป็นหัวหน้าก่อนค่อยให้กับฟิวเด้อ ขากลับให้กับฟิวเด้อ
นี่นี่
อ่ะเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปมันได้มาท่านเบิดอยู่น่ะ ไหนไหน
มันเห็นแล้ว
เอาเห็นแล้วไปไปไปไหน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 
เออนี่นี่แม่น
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไหน นั่น
ไหน
แม่นบ่น่ะนี่เออ
ต้นต้นหนึ่งแม่นนี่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 ต้นนี้ใช่
แม่นตัวนี้แม่นนี่กูหาเอง
เออเอาหน่วยทะลวงฟันไปหาไว้
กูหาเองอันนั้นก็ตาดีอยู่
เออหน่วยตาดีไว้กาฟิวพอจักอันน่ะ
ฮะผมพอไรผมผมบอกอันนึง
บอก
ผมบอกประมาณสิบ
เออเออ
แล้วผมบอกประมาณสี่อัน
สิบอันไปไปไปอีกบ้านี่
วัด
อ้าวคู่ทบท่านพอพ่อต้นอยู่เว้ย อืม ก็เป็นวิชาลูกเสือครับพี่น้องครับ
นี่แม่นบ่รวง บ่แม่น
ลูกเสือ ต้อง
ข้าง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 ตาตีหลายอยู่
ฝึกสังเกต ต้องฝึกสังเกตเนาะ
ตาทิพ
ตาทิพย์นะ บางคนนี่สิบ่เห็นนะครับพี่น้อง บ่มีตาทิพย์นี่ก็สิบ่เห็น เนี่ยไปก็สิบ่ฮู้ว่าหญ้าอีหยังครับ ใช่อ่ะเจออีกแล้ววะ นี่
อันนั้นสองดอก
เอาอันไหนคือ หมูวะ
เอาดินกลางออกแล้ว
เออเปิดเฟื่องออกเนี่ยมัน บางที่มันอยู่ในเฟื่องเนี่ย
บางทีผมยังออกมาทั้งหลัง
เออเอาเลยครับฟิว
นี่นี่เหมือนจะเห็นแล้วนะบางนี้
อืมเนี่ยโอ้นี่
ไม่ไม่
ลูกเสือนี่ตาดีมากเลยลูกเสือนี่ นี่แหละเขาเรียกว่าทักษะชีวิตครับ
เขาเอาอันนี้ไปพัดกินหน่อยเนาะ
ผัดกินก็ได้ใช่ไหม ถ้าเห็นย่ายอยู่หันน้ำเขาจะไปคุยกับย่ายเบิง
ยายยังนี่หน่อยปากด้วย
ป้าแม่ตุ้มตามบ่
ได้บักหลายหนึง
ใส่ ว้าย โอ้ยบ่หูได้ อ้าวสวัสดียายสวัสดี โอ้ย
สวัสดีค่ะ
ครับมาทำอะไร
เก็บหญ้าค่ะ
โอ้ย คือหลายอะไรอยู่นี่ ว้าย
ผู้เสื้อผมบ่
เออนี่ห้างมันตัวนี้อยู่นี่วัดโธ่ นี่ยายได้เท่าไหร่ล่ะ
เอออร่อย
อุ้ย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 บอกหลายหนึ่งพี่น้องครับพี่น้อง <laughs> เอาเด็ดเอาเด็ดเอา
เก็บไปพัก
เอาเด็ดเอาเข้าไปเฮ็ดหยังแน่ครับเนี่ยไปเฮ็ดหยังกิน
เขาไอ้ไปเห็ดขนมบอกครู
โอ้ขนมบ่
เขามารับซื้อไง
ขนมหยัง
ขนมเทียนขนมอะไรไม่รู้
เอาคือเฮ็ดได้ขนม
เขาเอาไปหยังตากแดดแล้วก็เอาน้ำมันบอก
เนี่ยคือเฮียวัดเราเก็บ
เก็บดี
ลมลมมันพัด
โอ้
ลมมันแห้ง
โอ
นี่ละยายผมมาเก็บตรงนี้
้
ๆอ่า
เหรอ เอา นี่ครับเคยเก็บที่แรกครับพี่น้อง
อ่า
โอ้มันขึ้นแถวนี่หลายเนาะ
จ้ะ
นี่นี่ลูก
โอ้
คู่เสื้อผมมาแล้ว
โอ้เสือเสือ เขาถอนเอาเลยเลยวะหรือเด็ดเอา
ถอนเลยก็ได้คุณครู
โอ้
ทุ่งนี่
เอาหลายคักเนาะ
หาหน้านุ่นหายากเกิน
เออเอาไหม
นี่ลุงลุงมามึงนี่มาลุง
ใจ บ่
มันเป็นบางหมอง
นี่เป็นนี่สีคู่
โอ
เอาใส่ก่อน
้
อืม นี่
บ่เดี๋ยวจะไปน้ำย่ายแต่บ้านนี้ ย่ายหาเก่งเนาะ พาเด็กหน่อยมาเรียนรู้ ทักษะชีวิต นี่
หาดอกนานวล
นางนวล นางนวลว่าแม่นหน้านวลเด้
นี่นี่
ได้
นี่นี่
นางนวล
พัด
นางนางนาง
พัด ไต อืมเด็ดออกไปหมด
ว้าว
เอามา
มองขึ้นก็ขึ้นมองบ่ขึ้นก็บ่ขึ้นมาเอ้า
ว่าบ่ล่ะไหลอีหลี
เอานี่
มองหางพระนี่
อืม
จักได้จักอะไรตรงมา เต็มเลย
นี่นี่เต็มเลย
มันอันอันอันน้อยๆบางตัวก็ยังบ่เห็น
โอ้เขาเสียไปตากแดดป่ะยาย
ตากแดดจ้ะ
โอ้
ตากสองแดดคุณครู
สองแดดเออลองเบิ่งสิดอก <laughs> เห็นเล็กหน่อยอ่า นี่เด็กอันนึงนี่เด้
โลหนึ่งสามร้อยแปดสิบ
สามร้อยแปดสิบพี่น้อง เก็บได้จักโดเลยยาย
ว้าย มือละเล็กละน้อยยังวะ
บ่อยู่ใส่มีอีก
เลาะเลาะมองเด็กๆในกระไรเนี่ยคุณครู
บ่โอ้เด็กหน่อยเก็บมาเดี๋ยวมันก็เหียเห็นบ่ เอาแต่ดอกมันบ่
จ้า
อืม
อ่าพาออกมาเก็บอย่างนี้ไหม
เออ
มือละกำสองกำหลายวันก็ไล่ละเยอะ
บ่ อืมสะสมไว้พี่น้องเอ้ย นี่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 ย่างเลยไปนี่ กูเห็นอะไรบ้านนี่ อ่าเริ่มม่วนแล้วบัดที่นี่ เริ่มม่วนแล้วพี่น้องเอ้ย
เห็นว่าเห็นสองสอง
พี่เด้คือบ่เก็บนี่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 
เต็มเลยเร็ว
บ่
เต็มเลย
เขาคือหู
นี่ผมเต็มเลย
หือ
ผมเต็มเลย
ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หมอกัมพูชาบอกว่าสัตว์ สาย โอ้ยจะฟ้าไว้ที่ละ เดี๋ยวอยู่พี่ยังประทันเบิดอยู่นี่ เก็บก่อนเก็บก่อน สายสาย สายล่ะ โอ้นี่นี่นี่ สายสายสายโอ้
นี่นี่
โอ้หลายตัวละโอ้ยไม่ต้องญาติกันหรอกนี่เต็มเลย
โอ้บังมันยาวไปหมด
โอ้
เลย
โอ้ เอาใส่กันเก็บใส่กันเก็บเอา บ้านนี่บอกหลายนึงเก็บเอา เอาเต็มถุงนี่กับพ่อเฮา
เต็มถุงเอาไปไว้ตาก
เออเต็มถุงเลยเฮา
กูสิเอาไป
เอามือละเต็มถุงเฮา
กูสิเอาไปให้อันนั้นลูกคู่กินบ่
เออ เต็มถุงเต็มถุงโอ้ยบอกหลายพี่น้องเอ้ย เก็บเก็บเก็บงอดนั่งแค่ เก็บพัดเก็บพัด
เอาก่อนที่ตก
เอาเอาเก็บเก็บเก็บคุณเอามาใส่เก็บมาใส่ ปาดที่พ่อแม่เอ้ย เบิ้งเบิ้งเบิ้งพี่นะ
โคตรร้ายอ่ะ ดีละ ดีกิน
อุ้ยบ่ต้องฟ้าวเด้อบ่ต้องฟ้าวเก็บไป
มันไหล
โอ้หลายแห้งพี่น้อง
นู่น
<laughs> พุ่น พี่
พุ่ง
พ่อทองคำนะพี่น้องเอ้ย
ย่องคุณก็มีคุณ หาไปขายเป็นเป็นหลอด
นี่
ลุงกูเด็กกูเด็กสีเอาได้ลวงไปไหนเร็วกว่า นี่ โอ้มึงก็เฮ็ดคือจนตอนนั้นหน่อยได้หลายเด้ แม่นานวล
แม่นะ
แม่นานวลจะร้องไห้ไปดัก โอ้โหเบิ่ง ตัวน้อย
จากร้านคุณสาว
รวย
ในโรงเรียน
ก็มาเบิ่ง
อืม
อย่านี่นี่น้ำมีเยอะ
ว่า
ลงไปนี่
อย่าเหยียบพี่อย่าเหยียบ
มันต่างไงหลัง
มันเป็นตะคุลุงนี่
ว่า
แป้งกูตะคุวะ เดี๋ยวน้ำลุงตู่เดี๋ยวเดี๋ยวผมพาเดี๋ยวผมพาไปบังอีกฟ้านึงมันจะมีหลายอย่าง ย่างไปหมดต้นต้าน
เอาเก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อน
บอก บอกว่าคุณเอาต้นตาลดิตะที่มีต้นตาลหน่อยๆแม่นบ่
อืมอืมเก็บ
ที่มีต้นตาลหน่อย
รอบอกหลายหนึ่งพี่
ใส่ได้ก็มีละ
ดูต้นมะพร้าวอยู่
บ่มีบ้านแซะกูบอกแล้วมันอยู่แคมป์ซะ
โอ้
มาเก็บกับยายผม
โอ้ยโยไรกูตะกี้แล้วล่ะ
ว่า
กูก็หูความมึงอีก
เออ
อยู่แคมสานะ
บอกลายนึง บอกลายนึงเลยกูจะหูกูมึง
กู
กูไปหา กับพยาบาล
ว่า
นี่กูผมมีกระเต็มเลย
เออเก็บอ่ะถ่ายรูป
ไปไหน
วันเสาร์ผมก็มาซานี่
ผมผมไปหากับพยาบินน่ะ
แล้วกินแอปเปิลแล้วมึง
อืม
ตัวนี้ให้ไงคุณมึงเอากล้องสูงกล้องสูง
โอ้ดองนี้มันสูงยัง
เอาไปขายอยู่ไสเหรอยาย เอาไปขายอยู่ไสบัตร
ตลาด
ว่า
ได้ผมก็เอาไปขายให้เพิ่น
เดี๋ยวฝากให้ยายก็ได้
ยายนี่
อืม เก็บ
โอ้
กำเลยกู
ตามเลย
บ่ทันเลยวะ
เอาเอาเอา คุณน่ะบอกหลายดึงพอด ไอ้บัดนี้มันหลายกันจนเก็บยากเนาะ
โอ้ย
ฮะ
โอ้ยดอกคู่
เลย กูไล่ตีนผมนี่นี่
ว่า
เอ้ย เว้ย
พี่พี่ต้นบอกไง นี่
มันอยู่ตามใหม่น้ำด้วยกู
ใส่กู ใส่กูใส่
นี่นี่ดินี่ดินี่
นี่ไง เด็ดเด็ดลงมาพี่หน่อย
เก็บเลย
เดี๋ยวสามกิโลสี่กิโลละมันนี่
พูดน่ะ โอ้บอกหลายนึงครับ ก็ผมบอกหลายนึงพี่น้อง เอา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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน ถ่ายรูปกัน
เดี๋ยวได้ดูก่อน
มาแป๊บนึงถ่ายรูปก่อน
เอาเก็บมานี่ เก็บงามๆ
กำเลยแล้ว
ยาวเลยยาวเลย
กำเลยแล้ว ลายปวด
กำเลย
เก็บแบบ
เจ๊ถึงจะรวง
เก็บงามๆเก็บงามๆนี่นี่ง่ายง่ายอัน
เจ๊กล้วยต้องสีเอา ต้องเขียนตรงนี้ ที่สำเร็จเลย
อืมน้อยนี่ ต้นใหญ่มัน
เอ้ย
เด็ดเลยเด็ดเลยพัดเด็ดเลย
กูไม่คนสิมาขอเขากิน
ไผ่ละคอเขากิน
เขาเขากินแล้วเพิ่นก็สิอันนั้นด่าเฮา
ไผ่ละ
คนบางกูท่า
เอา
ไป
กิน โอ้ <laughs> โอ้หลายคักเลย
อันนี้นั่น
ปาดเก็บเอา
เอาพอดผ้าผมลง ไอ้ได้นะ ปวดน้องพัด
หายแล้ว
ป้าพี่พอด
หลายแห่งเฮ้ย
พี่ ระวังตกเลย บักหลายหนึ่ง ฮะ
โอ้
พูดพูดพูดพอด
โอ้หลายเลย
พี่ เปิดนี่ออกพอด เอ๊ะ
โอ้ โอ้หลายเสียวะกำเลยกำเลย
เก็บเอา เออกำเอากำเอา
บกล้าแล้วเดี๋ยวคู่อย่าลื่น
บ่ต้องลงไหน นี่ไหนบ่ต้องลงเอาเก็บข้างเทิงก็ได้นี่ข้างเทิงก็มี บ่
อยู่ข้างล่างที่เต็มเลย ดีดีดี
เออ
นี่
เต็มเต็มมือนี่ละ
นี่นี่ โอ้
ทุ่งทุ่ง
เออเอามา
ทุ่งอยู่ซ้าย
เอามาเอามา เก็บมาให้หลายจีล่ะ
ดูดูว่า
พี่น้องบอกหลายนึงพี่ไม่ต้องลง
พี่คู่มาพี่นี่คู่
ขาคนขาคนบุชินหามลง
โอ้ มันมันมันเสียงต่อยพี่คู่
อืม
คู่คู่ ขาคนบุชินหามลงเลยเด่นนี่คู่
เออน้ำเขาสาปลาไปหรอมั้ง
เอาสุก
เขาสูบไปหรอ
เอาความไม่หลายจนนี่นี่คู่ ความมือ
เฮีย แสดงว่ามองในเขาเด็ดไปเลย
นี่นี่คู่แม่นบ่
เออต้นน้ำ
แม่นี่แม่นบ่ผมมาเด็ดดินี่
แมน
ผมมาเด็ด
บรรยากาศในการเก็บหญ้านางนวลครับพี่น้อง
นี่บ่ แม่สีนวล
หายากเลยมันขึ้นเป็นบางหม่อง นี่
ขนม
นี่เขาก็ได้ลายแล้วครับ
ขนมนานวล
มีหน่อยมันไปยังไงวะ
นู่นนู่นนู่น
นู่นอยู่เรื่อยเลยวนไปวนมาอย่างนี้ละ
คนไปอยู่นะฟ้านี่ละ
<laughs>
เต็มด้วย
อ้อมสะ
บ่ได้ไปสาอื่นหรอกครู
บ่ได้
สานี่ก็เอาอยู่ทันบดอยู่
วันนี้แค่เอาสานี่ก็พ่อ
หลายเลย
นี่ คนใหญ่แล้ว
เอ้ยเอ้ยนั่นนั่นนั่น
นี่นี่ว่าเก็บนี่ดอกงามๆนี่เด้อเฮ้ย
โอ้
นี่ดอกสวยๆนี่
โอ้โหอันนั้น เด็ด มีเต็มเลย
เออสุเห็นไหมต้นหญ้านี่เต็มอยู่นี่
บ่ตายพวกไรยัง โอ้ มันหลายครับพี่น้อง เริ่มวิ่งละ
นี่นี่ด้วย
เก็บเอาดอกนี่ล่ะ เอาพี่เอามือ ดอกบอกหลายหนึ่งโอ้
ไปเอาไว้เอาเด้อ บ่ไหวก็บ่ต้องเอา ที่บ่รู้
ตากแห้งแล้วกิโลละสามร้อยแปดสิบ ไอ้ยา หลายปานไหนล่ะมันสิได้พอโล
อืม เขาก็ได้ไล่ได้แล้ว
ได้เท่าได้ขีดจะเอายอกนี่
บ่ โอ้มีคนเคยได้ย่างไง
เขาขายหลายรอบแล้ว
โลนึงนี่นะ
จ้า
เต็มซอมนี่ก็ เต็มซอมก็
ยายพดจะขายหลายทีแล้วนะ
หาโล
บ่
บ้านผมได้ผมก็ตากแดดจน
เออ
อันนี้อันนี้ก็มันสองขีดสามขีด
เนะ
เออ
สองขีดสามขีด
แต่นี่นะ
โลหนึ่ง
ดอกดอกมันเบา
สามขีดขีดละสามสิบห้าบาทเลย
สามสิบห้าบาททีหนึ่ง
เกือบขึ้นบ่ได้เกือบจมลงไปนี่ละมึง
เอาสะสมไปเรื่อยเนาะยายเนาะ
มันบ่จมดอกฟิวเพราะว่าน้ำมันน้อย
จ้า
มันออกไปเรื่อยๆบ่
มึงลงบ่ เฮ้ย
นี่มองหลายก็หนีบ่
มันลึก
มันออกไปสมพอมองมันชุ่มนะคุณครู
มันลงมันไม่หน่อย มันจมมึงลงโอ้
โอ้
ยปล่อยมันสละหนาวหนาวป่านนี้ใช้ลงน้ำ
มองมันแห้งมันก็บ่ออก
เฉพาะที่ชุ่มชื้น
เออชุ่มชื้น
อืม อืมมันเก็บย้ายมันเก็บไป <laughs> อุ้ย เอา
เอาวันละสามขีดพ่อกับคุณครูลูกศิษย์
เอามือละสามขีดเนาะมื่อนี้ได้จักขีดแล้วเนี่ยเอา พอขีดแล้วยัง
นี่มีกระไรยนคู่
เออ โอ้เริ่มวิ่งแล้วเว้ย
ลืมไล่แล้ว
หาไปหามาลืมไรแล้วมาเลย
ต้องเห็นยัง
เออบ่บ่บ่
ผมคิดว่าย่างมานี่มันก็ไม่ได้ใกล้เด้อครู
บ่เบิดดอกบ่เบิดดอก อืม บ่เบิดดอกเอาเบิ้งย่ายเบิ้งเก็บปุ่นมันหลายเลยนี่
เนี่ย
นี่เก็บดอกมัน
เอ๊ะ
ปุ่น
เนี่ยหลายๆเลยนะครูนะ
ปาดนี่ สด เออเอา สุดยอดดีๆ
เฮาค่อยไปเด็ดอันนี้
เอาถอนเอาหอดหากมัน อืม
เฮาค่อยไปเด็ดออกทาง
เอาโอเค เอาพอๆกันซ้ำหนึ่งครับพี่น้องครับขอบคุณและสวัสดีครับที่ติดตามรับชม